เป็นหมู่บ้านสไตล์อังกฤษเอามาวางไว้ที่ประเทศไทยครับผมกับที่ The Blue Sky Resort at เขาค้อครับผม ปีใหม่นี้นะคุณผู้ชมผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่วัดแห่งหนึ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วกับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ววัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่เขามีจุดเด่นเลยก็คือเจดีย์ข้างหลังผมเนี่ยครับเพราะว่าเขาจะตกแต่งด้วยการใช้กระเบื้องหลากหลายสีแล้วก็เครื่องต่างๆทำให้ดูสวยแล้วก็แปลกตา ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมมันๆกันที่นี่เลยครับภูแก้ว Resort and Adventure Park ครับผมนี่ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีกิจกรรม extreme มันๆให้ทำหลายอย่างเลย เอาเลยเหรอพี่ เริ่มเลยเหรอขอทำใจแป๊บนึงได้ไหม ได้ครับ เริ่มเลย ไปเลยครับ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ลีว้าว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  หน้าหนาวอากาศเย็นๆแบบนี้เกาะล้อพาเที่ยวของเราจะพาคุณผู้ชมไปเยือนภาคเหนือตอนล่างจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตในหน้าหนาวของไทยที่เที่ยวแต่ละที่เนี่ยก็สวยทั้งนั้นตั้งแต่ทุ่งดอกไม้สุดอลังการวัดสวยที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติให้เราได้ชมความสวยงามสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติโดยแท้จริงแถมยังได้ไปทำกิจกรรมสนุกสุดมันอีกด้วยกับทริปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับที่นี่เพชรบูรณ์เขาค้อ ชาวบ้านโดยรอบพื้นที่เขาค้อเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นชาวม้งเพราะฉะนั้นมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยก็ต้องสัมผัสกับการละเล่นพื้นบ้านของชาวม้งกันสักหน่อย ตอนนี้นะคุณผู้ชมที่แรกผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ทุ่งกังหันลมเขาค้อนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่านักท่องเที่ยวที่เขามาที่นี่เนี่ยเขามาดูอะไรกันเขามาดูกังหันลมนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีกังหันลมมากกว่า ยี่สิบสี่ ต้นและแต่ละอันเนี่ยก็อันใหญ่มหึมาเลยและสูงกว่า หนึ่งร้อย เมตรนะครับแล้วผมต้องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยคือเหมือนจะเป็นลานที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขานิยมมาเที่ยวกันเพราะว่าอากาศเย็นมากเลยคุณผู้ชมโซนที่ผมอยู่ก็จะเป็นโซนไร่ จี บี ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นสวนดอกไม้นะแล้วก็จะมีกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยเป็นกิจกรรมสไตล์ชาวม้งนะครับผมอย่างชิงช้าที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เลยครับ ที่ไร่ จี บี เนี่ยนอกจากจะมีทุ่งดอกไม้สวยๆแล้วยังมีไร่ชาให้เราได้เดินเล่นเดินถ่ายรูปกันอีกด้วย แล้ว background เนี่ยคุณผู้ชมก็จะเป็นกังหันลมที่ตั้งเรียงรายกันอยู่ นอกจากเราจะได้เที่ยวชมทุ่งดอกไม้กันแล้วบริเวณรอบๆเนี่ยเขายังมีในส่วนของร้านค้า หรือไม่ก็สินค้าพื้นเมืองมาขายกัน และที่สำคัญเลยคุณผู้ชมราคาเนี่ยไม่แพงเลยครับ ในส่วน จี บี เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะมีเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของชาวม้งที่เขาเล่นกันอยู่แล้วแหละเขาเรียกว่าฟอร์มูล่าม้งครับผมไม่ใช่ฟอร์มูล่าวันนะฟอร์มูล่าม้งอ่าน่าสนุกมากคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ผมว่ามันสนุกตลอดทางอ่ะมันจะเซ็งนิดนึงตอนที่ต้องหน้าขึ้นนี่แหละแต่ว่าโดยรวมมันมาก เอ้ย พักแป๊บเหนื่อย <laughs> มันทุกทางยกเว้นอย่างเลยเลยตอนดึงขึ้นแค่นั้นเลย
เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
ยี่สิ
ยี่สิบ
บ
นี่นี่ขอขอลองติดได้ไหม
ได
สิบ้ สิบห้าได้ไหม
นี่ดู
สิบห้าไม่ได้
อ๋อ
ไปซื้อไปให้น้องอดินไง
เฮ้ยน่ารักดีนะ
นี่รัก ขาเดียว
เปิดราคา
อันนี้ใส่แล้วจะบินได้ไหมเนี่ย
มินได้ดู
โตเดโกโนอีนะ
มาแล้วมาแล้วเกาะเกาะแน่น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 
ไปครับ
เอ๊ะ
พาเด็กกินไม่เอานะ
คันแล้ว คันแล้ว เด็กเกมมา
อ่า
แล้วแล้ว
อ่าเบรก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 
ลงลงลงแล้ว
โอ้แต่
ห้ามชนนะ
โอ้
ไม่อยากชน มาช่วงกายเรายมนะคะ อย่ามา ลืมมาซื้อของที่น้องอากับน้องชุนนะคะ
ที่ไหนครับ
ที่ ทุ่ง
ไล่อะไร
ไล่เจบี
บายบายเนี่ย
บายบายชาวชม
ไหนพูดดิฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ฝากกดแชร์ ฝากกดแชร์กดไลค์รับคลิกด้วยนะคะกดกระดิ่งกดกริ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ปิดกล้องด้วย
ปีใหม่นี้นะคุณผู้ชมผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่วัดแห่งหนึ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วกับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว คือต้องบอกว่าวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่เขามีจุดเด่นเลยก็คือเจดีย์ข้างหลังผมเนี่ยครับเพราะว่าเขาจะตกแต่งด้วยการใช้กระเบื้องหลากหลายสี แล้วก็เครื่องต่างๆทำให้ดูสวยแล้วก็แปลกตา และนี่เป็นปีใหม่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมเราก็ต้องมาทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับรายการของเราครับผมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมความงามของตัวเจดีย์นี้กันครับ จากที่ผมเดินเดินมานะคุณผู้ชมในวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ยคือผมต้องบอกว่านี่เป็นวัดที่แบบเหมาะกับการมาท่องเที่ยวมากเลยเพราะนอกจากตัววัดเนี่ยจะสวยแล้วคุณผู้ชมจากบนวัดเนี่ยเราจะได้เห็นวิวรอบๆเป็นวิวภูเขาแล้วก็ต้นไม้นะครับผมคือเป็นวัดท่ามกลางขุนเขาที่ผมจะพูดอย่างนี้ได้ไหมคือสะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยวอ่ะเพราะว่าเขาก็จะมีพวกคาเฟ่แล้วก็ร้านสะดวกซื้อด้วยและในช่วงปีใหม่แบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมสำหรับใครที่มาเขาค้อผมก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาทำบุญที่นี่เลยให้เป็นสิริมงคลชมวิวสวยๆกับที่นี่เลยครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ ระหว่างทางที่ผมเดินมานะคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเป็นทางสวยๆนะต้องบอกเลยว่ามันคือทางเดินของที่พักผมเองครับผมกับที่ The Blue Sky Resort at เขาค้อครับผมซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีคอนเซปต์นะว่าเขาอยากจะทำเหมือนแบบเป็นหมู่บ้านสไตล์อังกฤษเอามาวางไว้ที่ประเทศไทยครับผมแล้วเขาทำออกมาได้ตรงคอนเซปต์แล้วก็สวยงามมากเลยผมชอบตรงที่แบบตัว อาคารพักเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบสไตล์วินเทจออกยุโรปยุโรปหน่อยคือเข้ากับบรรยากาศโดยรอบนะครับซึ่งในเขาค้อเนี่ยผมก็แนะนำเลยอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยลองมาพักผ่อนหรือมาแวะที่นี่ดูเพราะว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีจริงๆครับ ในส่วนของตอนเย็นที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าอลังการมากแล้วก็สวยมากเลยคือที่นี่เนี่ยมีไฟเป็นล้านดวงเลยนะแล้วที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่แรกและที่เดียวของเขาค้อที่มีการจัดงานไฟแบบนี้ด้วยกับงาน The Blue Sky Light Festival สองพันยี่สิบสาม at เขาค้อมีการจัดแสดงไฟถึง เก้า จุดตกแต่งท่ามกลางสวนสไตล์อังกฤษบนพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่กลิ่นอายของเทพนิยายกับไฟ แอล อี ดี ทั่วรีสอร์ทเนี่ยนอกจากไฟที่อลังการแล้วเขายังมีโชว์ต่างๆที่จะไม่ซ้ำกันในแต่ละวันด้วยทั้งขบวนพาเหรดการแสดงขบวนเจ้าหญิงเจ้าชายมัสคอตตุ๊กตาหรือแม้กระทั่งนักมายากลและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับผมงานเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบหก และแอบกระซิบนะคุณผู้ชม แม้ไม่ได้ไปพักกับทางที่พักของรีสอร์ทเนี่ยก็สามารถมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันได้นะครับ และช่วงนี้นะคุณผู้ชมผมก็จะพาคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมมันๆกันที่นี่เลยครับภูแก้ว Resort and Adventure Park ครับผมนี่ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีกิจกรรม extreme มันๆให้ทำหลายอย่างเลยซึ่งอย่างแรกที่ผมจะไปทำเนี่ยคุณผู้ชมก็คือนี่ครับเล่นบ้านๆกับน้องๆ <laughs> พูดเล่นคุณผู้ชมและที่นี่นะคุณผู้ชมยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกเพียบเลยงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กิจกรรมแรกของเรากันเลยครับ ตอนนี้นะเรากำลังจะขึ้นไปชั้นสองกันพี่เขาบอกว่าไปเล่น Giant Swing เขาบอกว่าเหมือนแบบว่าให้เราอยู่ตรงสลิงแล้วก็โหนไปโหนมาอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นไงเดี๋ยวต้องไปดูเครื่องเล่นน่าจะนึกภาพออก อ่าอันนี้พี่ที่ดูแลใช่ไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
Giant Swing ครับ
Giant Swing เหรอพี่เคยเล่นนี่ปะ Angry Bird อะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ
เอาไม่เหมือนนะ
คนละอย่างกันครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวรอดูนะคุณผู้ชมว่าจะเป็นยังไงแล้วผมต้องทำไงบ้างครับก็คือเกาะไอ้ตรงแท่งนี้ไว้ใช่ไหม อ่าเกาะแท่งนี้ไว้นะ
พร้อมนะครับ
เนยพร้อม ว้าวโอ้ ว้าว เย้โฮ้โฮ้ เฮ้ยกลัวกลัวเฮ้ย เฮ้ยว่าแย่นะ มาเลยครับมาเลยครับ เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูไอ้น้อง <laughs> นี่ดูตรงเนี้ยอาจจะไม่ให้สูงเท่าไหร่ดูดูจากมุมมองคนที่ต้องกระโดด โอ้โห อะไรครับเนี่ย รอแป๊บนึงพี่เขาเตรียมอุปกรณ์กันอยู่ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหลงไอเจผมยังแย่เลยพี่เขาบอกว่าให้ตีลังกาสามรอบนะคุณผู้ชมโถบ้าไปไร เอาตรงๆมาเงียบๆนี่ไม่ใช่นะไม่รู้จะพูดอะไรนะเริ่มเริ่มท้อแท้ เริ่มหวาดกลัว <laughs> ใส่แค่นี้เลยเหรอพี่
หันหลังครับ
โอเคครับ
ถ้าผมไม่บอกให้โดดพี่ห้ามโดดนะครับ
โอเคครับ
หันหน้าเราเดินมาครับ
เอาเลยเหรอพี่ เริ่มเลยเหรอขอทำใจแป๊บนึงได้ไหม
ได้ครับ
แป๊บนึงขอทำใจก่อน โอ้คนเชียร์นี่พร้อมกว่าคนเล่นอีก ตากล้องพร้อมปะเนี่ย record ยัง โอเคพี่ เออ อ้าวอ้าวอ้าวโอลีว้าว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  ว้าว โอ้ พี่เทพไหมครับน้องๆ โอ้เล่นคอทันปะเนี่ย โอ้ โอ้ไอ้นี่ก็แย่แล้ว อ่า ครับ โอ้พี่เทปเต็มอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ อันนี้ยังโหดอ่ะ แล้วความฝันคืออะไรหรือว่าอยากไปเล่นบันจี้จัมป์อันนี้คือเหมือนซ้อมไปก่อนบอกเลยเดี๋ยวครั้งหน้ามีแน่บันจี้จัมป์ครับผม เฮ้ยไม่มี ถ้าที่นี่มีก็แย่ <laughs> ขอทำใจก่อน โอ้ย
รอชมนี้นะครับ
สุดยอด เท่ป่ะพี่
เท่ครับ
โอ้โหเท่เฮ้ยพี่เล่นด้วยปะเนี่ย
ไม่เอาครับ
ไอ้พี่ก็เล่นด้วยนะครับผม เอ้าโอ้โหไม่มันเลยอย่างงี้ สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องแบบว่าเล่นนะพวกกิจกรรมพวกนี้ ตอนนี้รู้สึกเหมือนอยู่บนสวรรค์อะเมื่อกี้เหมือนกำลังจะตกนรกอะ โอ้ ขอบคุณครับพี่ครับพี่สตาฟทุกคนดูแลดีมากเลยขอบคุณครับผมขอบคุณครับไหนเล่นอะไรเนี่ย
ซูเปอร์สไลเดอร์ครับ
มันเล่นยังไงอะพี่
เดี๋ยว
คู่แข่งคู่แข่ง
นั่งบนพรมครับผม
อืม
แล้วสไลด์ลงมาครับ
เจอตัวปีดจะตัวปีด
อืม โอ้แล้วทีมงานเลือกอะไรไม่เลือกให้เลือกผมมาแข่งกับเด็กถ้าผมแพ้ผมก็เสียฟอร์มให้นี้ได้รอบนี้พี่ไม่ยอมน้องแน่ น้องชื่ออะไร
ผมก็จะไม่ยอม
เอ้ยเอ้ยเอาไป โอ้แข่งกับเด็กรู้สึกยังไงไม่รู้
เนาะอ่อนเนาะ
ถ้า ถ้าพี่ชนะก็อย่าร้องนะ ใครแพ้ปั่นกบโอเคป่ะเอ้ยสามสิบไปห้าสิบเลยไปลุยเอาหนักๆหน่อยใครสไลด์ลงมาถึงก่อนชนะโอเคป่ะ
โอเคเปล่า
แม่
เอ้ย
กรี๊ดดีกว่า อะไรนะ
อะไรนะ
ใครกรี๊ดก่อนเลยก่อน
เอ้ยห้ามอ่าห้ามกรีดใช่ป่ะอ้าวได้น้องเขา challenge มาห้ามกรีดอ่ะได้เลยครับคุณผู้ชมว้าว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  อืม อืม ผมได้ยินน้องเขากรี๊ดอยู่ลางๆนะ เด็กก็เงี้ยแหละ กี้ทำไมอะน้อง
ไม่ได้กี้ครับพี่
กี้ทำไมอะ
มันจะเป็นเสียงพี่นี่นะ
โอ้โห แบบหมุนอะ
ไปเอาสลิงต่อเลยปะ
นี่นะครับผม อืม สู้ๆพี่สู้ไปไปไปดึงแล้วดึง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 ไปสูงอีกสูงอีกจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เย้ สำหรับที่ภูแก้วรีสอร์ทแอนด์ Adventure Park นะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ามีกิจกรรมให้เราทำเยอะเลยแล้ววันนี้เนี่ยโหทำแต่กิจกรรม extreme ทั้งนั้น แล้วกิจกรรมทุกอย่างที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าคือมาทำเป็นครอบครัวก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่กิจกรรมที่หนักมากแต่ถ้าพูดถึงแบบอันที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็ต้องหนีไม่พ้นอันที่มันกระโดดลงมาจากที่สูงๆอ่ะอันนั้นจะคล้ายๆกับบันจี้จัมป์แต่เขาบอกว่ามันจะ soft กว่าบันจี้จัมป์หน่อยก็ถือว่าสนุกแล้วก็หวาดเสียวแหละแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย ก็ เป็นที่ที่แบบมีทั้งรีสอร์ทด้วยมีทั้งกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคุณผู้ชมผมก็อยากแนะนำให้คุณผู้ชมมาเลยคือที่เขาค้อเนี่ยก็มีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ให้ทำด้วยอ่า แล้วคุณผู้ชมอาจจะงงแล้วว่าทำไมผมถึงมาอยู่ใน ลูกบอลนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับผมคือทีมงานเนี่ยอยากให้ผม roleplay นะครับผมหรือว่าแสดงบทเป็นหนูนั่นเองนะครับที่อยู่ในลูกบอลไปงั้นเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปคาเฟ่กันนะเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปคาเฟ่ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็มาเขาค้อเนี่ยคือพลาดไม่ได้เลยที่จะมาถ่ายรูปกับทุ่งดอกไม้ครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่คาเฟ่ไฮเดรนเยียคาเฟ่นะครับผมตรงนี้เนี่ยคือเขาจะมีดอกไม้ตรงนี้นะคุณผู้ชมเห็นไหมเป็นดอกม่วงๆเขาเรียกว่าดอกมาการเร็ตนะครับผมคือบอกเลยว่า feeling ตอนเดินที่นี่นะ feeling เหมือนแบบมาอยู่เกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นเลยเพราะว่าอากาศเนี่ยก็เย็นด้วยแถมวิวรอบๆเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าสวยมากแล้วตัวคาเฟ่เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะเป็นคาเฟ่สีขาวแบบสไตล์มินิมอลคือเหมาะมากเลยนะคุณผู้ชมกับการที่จะมาถ่ายรูปที่นี่และนอกจากนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองคิดภาพตามผมนะหน้าหนาวอากาศเย็นๆมาถ่ายรูปท่ามกลางสวนดอกไม้แล้วก็มาคาเฟ่ด้วยโอ้โหฟินสุดๆเลยครับ สำหรับทริปต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยคุณผู้ชมผมต้องบอกว่าผมประทับใจมากเลยกับสถานที่เที่ยวทุกที่เลยนะ ทั้งสวนดอกไม้ ทุ่งกังหันลม และความงามของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว แถมในทริปนี้เนี่ยเรายังได้ไปทำกิจกรรมมันๆกันด้วย ซึ่งก็บอกว่าหวาดเสียวมากเลยกับที่ภูแก้ว Adventure Park และสำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่เที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยที่เขาค้อนอกจากที่ผมไปมาในวันนี้นะคุณผู้ชม ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเพียบเลย ที่ทุกคนเนี่ยสามารถมาสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติได้โดยแท้จริง หรือจะเที่ยวตามรายการเกาะล้อพาเที่ยวของเราก็ได้นะครับ กับเขาค้อเพชรบูรณ์